เขาว่ากันว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้า นิโคตินจะถูกดูดซึมเข้าไปทำลายในสมองภายในเวลา 7 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 คิดช้า โต้ตอบช้า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ความจำลดลง สมรรถภาพทางเพศเสื่อม อัณฑะเล็กลง และเสี่ยงเป็นโรคอีวาลี่ หรือปอดแตก บุหรี่ไฟฟ้าเลิกเถอะครับ